แกงเนื้อวัว นานๆได้กินนะคงจะไม่เป็นไรหรอกนะ นะย่อยยากหน่อยนึงนะครับแต่นานๆกินอย่าบ่อยนัก นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มีเนมีเนื้อวัวอยู่ นะแบ่งเป็น มือมือไว้ยังได้อีกตั้งสี่มือ นานๆได้กินนะครับ แกงมะเขือเจ้าพระยามะเขือพวงใส่ปนกัน นะครับเตรียมวัตถุดิบกันก่อน ใบมะกรูดฉีกนะพริกอ่อนซอยกระชายซอย เอ่อเม็ด อะไรนะพริกไทย พริกไทยอ่อนนะครับ ใส่ใบโหระพานะ สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะครับ เน้นผักนะครับ ทำครัวข้างล่าง ทำได้นานหน่อย อากาศถ่ายเท นะเย็นสบาย นะทุกอย่างล้างให้สะอาดก่อน เตรียมพร้อมเข้าไว้นะครับ ตั้งกระทะได้ เริ่มแกง เนื้อใส่มะเขือ หมูแช่แข็งเข้าไว้ ไม่รอให้ละลายละ นะครับใช้ตั้งกระทะใส่น้ำเล็กน้อย นะค่อยๆ ให้ละลายน้ำแข็ง พอน้ำแห้งงวดก็ ตักออกเลยครับ มีความสุขนะฮะอยู่กับ ครัว นะครับคนวัยเกษียณ ในวันนี้แกง ด้วยน้ำมันมะพร้าวอีกแล้ว เนี่ยเจียวหอมซอยหอมแดงซอยสักนิดหนึ่ง วันนี้นั่งต่ำหน่อย ค่อยสบายตัวหน่อยนะครับพริกจะหมดแล้ว พริกแกงเผ็ด นะรุ่นนี้ใช้ใช้ไอ้พริก ขี้หนูแห้งเยอะหน่อยก็เผ็ดหน่อยน้ำลงสักนิดนึง แล้วหมูที่รวนไม่ใช่หมูเนื้อวัว นะครับแถวนี้เขาจะเรียกแกงเนื้อใส่มะเขือ คำว่าแกงเนื้อ ก็จะรู้ทันทีว่าเป็นเนื้อวัวเนื้อเนื้อควาย แต่ถ้าบอกทำหมูแกงหมูก็เรียกว่าแกงหมูตรงๆไปเลยนะครับ มียอดมะพร้าวอ่อนอยู่ ยังไม่หมดนะครับ เก็บเข้าไว้แช่ ช่องธรรมดานะครับจะอยู่ได้นานนี่สองอาทิตย์แล้ว แล้วก็ใส่ใบมะกรูดใส่พริกไทยอ่อนใส่กระชายซอยพริกอ่อนซอย และสุดท้ายก็ใส่ใบโหระพา นี่ แค่นี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นตักใส่ถ้วยได้เลยครับ